อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน channel PONYTHSHOPs channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม วันนี้นะครับโอ้โหได้กล่องของขวัญมาอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นกล่องของขวัญที่ได้จากน้องแอม เคยได้แล้วครั้งหนึ่งที่แบบว่าเป็นกล่องสุ่มของขวัญนะพี่โกจำได้ไหม
ที่แบบว่ากล่องที่หนึ่งให้แกะอันนี้กล่องที่สองให้แกะอันนี้ใช่ไหม
ที่เป็นแบบ ใช่นะ ใครยังไม่เคยดูคลิปเก่านะ ไปกดดูได้เลยนะครับ วันนี้ได้มาอีกแล้วแต่น้องไม่ได้มี number มาให้นะครับ ซึ่งจากที่เดาๆ พี่ไบร์ทเดาแหละว่าต้องเป็นขนมจากเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างแน่นอน พี่โกว่างั้นไหมก็ขนาดกล่องมันมีความคุ้นเคยอะ
รู้ได้ไง ไม่เขาอาจจะเป็นแค่กล่องไซส์นี้หรือเปล่าข้างในอาจจะเป็น
นึกออกไหม ดีดนิ้วปะล่ะ
ข้างในอาจจะเป็นระเบิดก็ได้
ดีดนิ้ว <laughs> ดีดนิ้วปะล่ะ
ไม่ทำไมต้องเล่นอะไรใช้ความรุนแรงขนาดนี้พี่ไบร์ท
ดีดนิ้วปะล่ะ <laughs> โอ้ยแค่ดีดนิ้วไม่รุนแรงเป็นการเล่นกัน
ช่องเราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง
ว่าไป ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดกี่กล่องหลายกล่องเลย
นับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจากที่สังเกตเหมือนเขาจะมีกล่องหลายไซส์นะพี่โก
สองไซส์
เราแกะให้หมดก่อนได้ไหมแกะฉีกให้หมดก่อนแล้วค่อยมาลุ้นกันทีเดียวเผื่อมันจะมีหลากหลายซีรีส์หลากหลาย section เพราะว่าฉันเดาแล้วว่ามันคือขนมเซเว่นอีเลฟเว่นไง
จะได้ลุ้นซีรีส์เดียวกัน อ่ะ
<laughs> อ่ะเรามาฉีกกันเลยดีกว่าปึ๊บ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 เห็นไหม นี่ไงฉีกมาปุ๊บก็คือขนมโพนี่เลยนะครับรุ่นใหม่เหรอ รุ่ <gasps> นใหม่ oh my god จริงๆมีหลายซีรีส์ที่ไปพลาดไปอย่างเข็มกลัดนะครับหรือว่าตัวนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีน้องๆหลายคนแบบส่งมาให้พี่ไบนะพี่โก
ครับ
คลิปหนีบกระดาษอะไรอย่างเงี้ยน้องแบบว่าพี่ไบหนูได้ซ้ำพี่ไบช่วยเอาไปหน่อยแล้วน้องก็ส่งมาให้นะก็ขอบคุณมากๆเลยนะแต่จริงๆไม่เป็นไรหรอกเอาไปแจกเพื่อนๆก็ได้นะ แต่ถ้าให้พี่พี่ก็เก็บไว้นะครับอ่ะอันแรกนะครับอันนี้อันที่สองเห็นไหมพี่โกไม่ซ้ำ
โอ้ยเสียเวลามากเลยมา
อันนี้ มาช่วยอ่ะอันนี้เป็นโพนี่อันนี้เป็นซูมซูมนะครับอุ้ยซูมซูมออกอะไรอันใหม่อ่ะตอนแรกมันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมไปเป็นไอ้นี่ยางลบนะฮะตอนยางลบพี่ก็เก็บไว้นะครับ
อ่าฮะ ตอนยางลบน่ารัก
ใช่อุ้ยอันนี้ก็ซูมซูมเหมือนกันนะครับ
รู้แล้ว
วันนี้เรามันมากกับการแกะกล่องของเล่นนะฮะ
พี่โกมีเสบียงแล้ว
อะไรอ่ะขนมใช่ไหมเวลาอยู่ที่ร้าน
เวลาอยู่ที่ร้านตอนเย็นไง
<laughs> ซูมซูมนะฮะอันนี้ก็ซูมซูมนะครับ
อันนี้ แอล แอล
อุ้ยมี แอล แอล ด้วยเหรอ
ใช
Oh my god Oh my god
่ อันนี้เป็น แอล แอ
แอล แอลอุ้ยอันนี้ไม่ซ้ำอีกแล้วนะครับเห็นไหมกล่องเท่ากันแต่มันไม่ซ้ำตัวนี้เป็น
ล
Frozen นะคะเป็น Frozen เป็นขนม Frozen นะครับนี่น่ารักมากเลย
เฮ้ยเราจะได้แกะแบบแบบละหนึ่งแบบละหนึ่งเลยอ่ะ
ไม่อันนี้มีสามไง
เอาเหรอ
เออ
นึกว่าจะได้แกะแบบละหนึ่งจะได้แกะสิบแบบเลยไง
เออ
อ๋ออันนี้ก็เป็น แอล แอล
อันนี้เป็นซูมซูมนะซูมซูมมีสี่แล้วเนี่ย
แอล แอล มีแสดงว่าอีกกล่องต้องเป็น แอล แอล แน่เลยที่อยู่ไซส์เดียวกันอ่ะ
อันนี้เหรอ ไม่ใช่อ๋ออันนี้เหรออันนี้เป็น Frozen นะคะเป็น Frozen แล้วก็อันสุดท้ายที่พี่โก แกะอ่ะเป็น LOL เหมือนกันนะครับ
L O L
นี่โอ้โหมาทั้ง LOL Pony Tsum Tsum แล้วก็ Frozen เลยน้องแอมน่ารักมากอุตส่าห์แบบว่าห่อให้พี่ไปลุ้นน่ะน่ารักมากเลยอ่ะเรามาแกะอันไหนก่อนดีอุ๊ยพี่โกมันมีเป็น step เลยหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่งั้นเราจะแกะจากสี่ไปหนึ่งแล้วกันโอเคไหมนี่นี่เราเลือกเองเราเลือกเองนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นขนมของไอโอราเป็นคุกกี้รสนมนะครับของแถมเนี่ยจะเป็นดินนี่ซุมๆซึ่งของแถมจะเป็นที่เสียบหัวดินสอนะครับหรือว่า pencil sharpener ซุมๆนะครับซึ่งจะมี
จองสตีส
อ่าพี่โกจองสติ๊กแล้วพี่ไบร์ทเอาอะไรดีพี่โกพี่ไบร์ทเอาโอลาฟแล้วกัน
อ่ะฮะ
นะมาแกะเลยมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรแต่ว่ามันมีมาแค่สี่กล่องแต่แบบสะสมอะมีตั้งแปดแบบไงพี่โก
อ่ะฮะ
งั้นหมายความว่าพี่โกก็อาจจะไม่ได้สติ๊กและพี่ไบร์ทก็อาจจะไม่ได้โอลาฟได้เหมือนกัน
ดีไม่ดีอาจจะมีตัวซ้ำกันทั้งสี่ตัวก็ได้
<laughs> ขนมอ้า
อ้าย
กรีดปะล่ะกรีดปะล่ะตัวแรกนะครับก็ได้เป็นหัวสติชเลยน่ารักมากนะคะเป็นหัวแบบเป็น pencil topper คือแบบใส่แต่ว่าเอาไปลบไม่ได้นะไม่ใช่ยางลบนะครับน้อง
ขอจับหน่อยเป็นยางหรือเปล่า
หรือยางลบหรือคือยางลบเป็นยางไหม
เป็นยางก็ลบไม่ได้หรอกแต่มันก็เอาไปถูๆได้
เออเอาไปถูๆได้นะครับอ่ะอันแรกมาได้แล้วนะครับมาเปิดกล่องที่สองกันเลยนะครับเมื่อกี้คือดีใจกันเวอร์
ถ้ามีทิกเกอร์อุ้ยตัวน่าจะมีทิกเกอร์ด้วยนะ
เนาะเพราะไม่มีหมีภู
เพราะว่าหน้าซองมันมีทิกเกอร์
ไอ้ยะไอ้ยะอันที่สองนะครับได้เป็น
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่านะครับน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้คิดว่าใครหลายๆคนน่าจะอยากได้นะพี่โก
อ่าฮะ
ใช่ไหม
นั่นไงแม้หน้ากล่องมันมีรูปทิกเกอร์อ่ะ
เออแต่ทำไมไม่มีทิกเกอร์ต้องเป็นรอซีรีส์หน้าซีรีส์หน้าเขาก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนของของแถมแล้ว
<laughs> เออ
คือชอบตรงเนี้ยแบบพวกของสุ่มในเซเว่นบอกเลยนะว่าเฮ้ย
ไม่ซ้ำ
ใช่ไม่ซ้ำเลยอ่ะคือแบบลุ้นสุดสนุกมากทาดาดาดาฮึบ
อะไร
อ้าวซ้ำซ้ำสติชซ้ำสติชพี่โก
อ่าฮะ
อ่ะโชคดีว่าว่าซ้ำสติชนะเก็บไว้แจกน้องๆแล้วกันฮึบ อ่ะนั่นก็คือ
อะไร
ฮ่ามินนี่ครับได้ตัวมินนี่คือมินนี่กับมิกกี้ต่างกันยังไง
ต่างที่โบไง
ถูกกับมีขนตาแล้วก็มีแก้มชมพูไงพี่โก
แล้วก็ชุดไง
ใช่นะครับ
มันก็ต่างทุกตรงนั่นแหละ
เอาเหรอเอาลืมแล้วเราจะเก็บทำไมเราเอามาโชว์ก่อนสิกล่องต่อมานะครับจะเป็น LOL Biscuit นะครับซึ่งแถมยางลบจัมโบ้มีให้สะสมถึงแปดแบบและที่สำคัญมี Kitty Queen ด้วยครับน้องๆมาแกะเลยวันนี้เราจะมาลุ้นตัว Kitty Queen กันจริงๆเขามีทั้งดีว่ามีทั้ง The Queen Queen Bee นะครับ Miss Punk Kitty Queen เอ็มซี Swag นะครับแล้วก็ตัว
เป็นซีสแว็ก
Rocker นะครับโอ้ยลุ้นจังเลยพี่โก
อือหือ
โอ้ อ่ะคุกกี้อ่ะแต่อย่างที่เห็นนะครับคุกกี้เขาจะเป็นลาย lol ด้วยนะมาตัวแรกที่ไปได้นะครับ Kitty Queen อย่างแน่นอนน้องๆทายว่าเป็นตัวไหนพิมพ์บอกก่อนน้องๆทายว่าเป็นตัวไหนพิมพ์มาเลยนะหนึ่งสองสามเชิญ
ควีนบี
เฮ้ย Queen Bee นี่เพิ่งแกะตัว แอล แอล เจ เค ไปใช่ป่ะพี่โก
ใช่ครับ
คือได้ Queen Bee นี่ไงนี่ก็ได้ Queen Bee อีกเป็นไง
เข้าคอลเลกชันเลย
ใช่เดี๋ยวจะไปเข้า Collection Queen Bee เลยกล่องที่สองนะครับ
เราว่าจริงนะ
อ่ะ
ถ้าเกิดแกะจากตูดล่ะจะได้เจอของที่ตูดเลย
ใช่ไม่เป็นไรอ่ะแกะข้างบนก็ได้ Kitty Queen เถอะใช่ไหมไม่ใช่ได้
เอ็ม จี
เอ็ม ซี
หรือจริงๆเราจะได้แก๊ง
โอ้ย
แอล แอล โอ เอ็ม จี
นะครับอันนี้ตัว เอ็ม ซี นะครับเอาวางไว้เลยแล้วกันนะพี่โก
เดี๋ยวดีว่าออก
ดีว่าออกถ้าดีว่าออกนี่ฮาเลยเป็นแก๊งแก๊ง
ดี
โอ เอ็ม จี เลยนะ
แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นใครนีออนไม่ออกนี่ไม่มีนีออน
ใช่ตัวสุดท้ายที่พี่ไบได้นั้นก็คือแทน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 อย่าบอกนะว่าล็อกเกอร์อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ได้มีอยู่ในนั้นนี่ Grunge Girl
เฮ้ยอ๋อ พี่โกมันมีลาย secret มันมีลาย secret นี่ไงเป็นลายที่ไม่บอกในนี้
อ๋อ
เฮ้ยได้ลาย secret นะน้องกันชโกนั่นเองซึ่งได้บ่อยมากในการแกะ
เราได้ secret
แอล แอล Confetti Pop Series อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่านี่มันก็เป็นหนึ่งใน โอ เอ็ม จี นะ
ใช่ใช่ใช่เป็นหนึ่งใน โอ เอ็ม จี นะครับอ่ะถ้ากับว่าพี่ได้แก๊ง โอ เอ็ม จี หมดเลยเฮ้ยได้ secret อ่ะเลิศปะเออเลิศมาถึง number สอง number two <laughs> number สองนะครับก็คือกล่องลุ้น Frozen นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นคุกกี้เหมือนกันเป็นคุกกี้รสนมนะครับแล้วก็แถมตัวเสียบหัวดินสอพี่โก
ตัวเสียบทที่สองอีกแล้วเหมือนเหมือนกันไหมกับซีรีส์ซูมซูม
อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆ feel คล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามีให้เรานะครับลุ้นถึงหกแบบด้วยกันมีทั้งเอลซ่าอันนาเอลซ่าอันนาโอลาฟอันนาเอลซ่างงไหม
งง
ก็คือตามตัวละครเนี่ยนี่ฉันบอกอ่านตัวตามตัวละครเลย อันแรก oh my god สวยจังเลยคือเขาเป็นแบบเหมือนเป็น
ยังไง
globe พี่โกเป็นเหมือนคล้ายๆ snow globe เห็นไหมเป็นหัวดินสอที่เป็น snow globe ข้างในอันนี้พี่ไอได้ตัวโอลาฟนะครับตัวแรกแล้วข้างในเนี่ยเขาจะมี glitter สีเงินเงินนะครับเห็นไหมเป็น feel snow globe เลยอะสวยมากเลยอะ กล่องต่อมานะครับ
อันนี้มันอยู่ข้างบนข้างล่างอ่ะ
อะไรนะอยู่ข้างบนเอลซ่ามาเอลซ่าต้องมาขอเป็นเอล
อันนี้มีแค่สองกล่องใช่ไหม
ขอเป็นเอลซ่ามีแค่สองคนขอเป็นเอลซ่าคู่อันนาเลยแล้วกันจะได้ character ครบจึ๊บอ้าวเป็นอันนาแต่ก็โอเค นะครับนี่ไงเห็นไหมอุ๊ยพี่โก glitter มันไม่เหมือนกันนะ
อ่าฮะ
อย่างของโอลาฟเนี่ย glitter จะเป็นสีเงินซึ่งเป็นกลมๆแต่ว่าของอันนาจะเป็น
กลมๆไหม หัวใจ
หัวใจสีชมพูนะครับสวยมากเป็นสีแบบโทนสีของอันนาเลยนะครับน่ารักเนาะแล้วก็เป็นหัวดินสอแบบเนี้ยโอ้เก๋มากและกล่องสุดท้ายนะคะเป็นมินิคุกกี้ My Little Pony ซึ่งเขาจะแถมแหวนปรับขนาดได้นะครับซึ่งมีลาย My Little Pony ทั้งหกแบบเลยมี secret หรือเปล่า มี secret ไม่มี secret มีแค่หกแบบนะครับอย่าง แอล แอล เมื่อกี้เมื่อกี้คือเราได้ secret อะ happy
เรามีการโวยวายว่าเอ๊ะไม่มีอยู่ในใบ
ใช่แต่จริงๆแล้วเขาเป็น secret อ่ะ อันเดียวพิงกี้พิงกี้พิงกี้บาพิงกี้พิงกี้พิงกี้บา ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ใช่ไหมพิงกี้พาย
มองไม่เห็นอะไม่ชัดอะมันหันหลังอยู่
อ้าวไม่ใช่พิงกี้พายเป็น
เรนโบว์แดชเหรอ
Rainbow Dash นะครับนี่ซึ่งเป็นแหวนแบบปรับขนาดได้เหมือนเวลาเราไปอะไรนะหยอดตามตู้สมัยพี่ไบค์เด็กๆอ่ะ
อ่าฮะห้าบาท
อ่ามันจะแถมแหวนเขาเรียกแหวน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 เหล็กนะฮะซึ่งแบบเราสามารถปรับขนาดได้เฮ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเป็นครั้งแรกเลยที่ไม่ต้องใส่นิ้วก้อยเราสามารถใส่นิ้วอื่นได้นิ้วโป้งไหมมาลองนิ้วโป้ง
อ่าฮะ <laughs> ได้
เฮ้ยใส่นิ้วโป้งได้ใส่นิ้วโป้งได้นะคะแล้วก็เป็นลายแบบ Rainbow Dash นะครับสุดน่ารักน่ารักแบบนี้เลยจริงๆเนี่ยลายอื่นๆก็น่ารักนะไม่ว่าจะเป็น Twilight Sparkle Rainbow Dash Fluttershy Pinkie Pie Rarity and Applejack นะครับน่ารักทั้งหกแบบเลย Oh my gosh วันนี้ได้เยอะมากๆเลยนะคะจากขนมกล่องสุ่มใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใครเคยแกะอันไหนบ้างแล้วได้ตัวอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่ไบค์หน่อยนะครับแต่ว่าพี่ไบค์สงสัยต้องไปซื้อเพิ่มเองแล้วล่ะนะต้องไปซื้อโพนี่มาเพิ่มเพราะว่าจะเอาพิงกี้พาย
แล้วถ้าสมมติว่าไม่ซ้ำเอ้ยถ้าสมมติไม่ครบล่ะ
ไม่ครบก็ซื้ออีกก็ซื้ออีกเรื่อยๆใช่ <laughs> อ่ะโอเคนะครับวันนี้ใครชอบคลิปแกะกล่องสุ่มของขวัญสุดน่ารักแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก็เดี๋ยวซีรีส์หน้าออกมาอีกก็ซื้ออีก ซื้อให้หมด
subscribe ที่สำคัญยังมีคลิปสนุกอื่นๆให้ดูอีกมากมายนะครับมีคลิปแบบว่าแกะรีวิวของเล่นต่างๆแกะกล่องสุ่มต่างๆนะคะยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไบค์ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเฮ้ยรู้แล้วพี่หอ
อะไร
สติทให้เจ๊กวางไง
อ่าฮะ
อ๋อเจ๊กวางก็ชอบสติชเหมือนกันเดี๋ยวเอาไปให้เจ๊กวาง